นั่นลิกกี้เหรอคะ อ๋อ
แม่เธอดูไม่เป็นมิตรกับเราเลยลิกกี้ <laughs> ดูหันมามองเราและกางหู
ใช่ใช่
ว้ายแม่ ดีใจเขาบอกว่า shot feel ค่ะกำลัง bye bye เลยเขา <laughs> shot feel กำลัง bye bye เลย โอ้ยนางกินนมเอาตกลงคนนี้เป็นแม่เหรอตอนแรกนึกว่าคนนู้นเห็นเขาไปอยู่กับคนนู้นคนริมนู้น
เฮ้ยยุงยุงยุง
นี่ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเขาบอก <laughs> แม่เห็นลิกกี้ไหมกำลังกินนมอยู
แลกได้ไหม่
น้องเขาไปอาบน้ำสระผมมานะแม่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
เออน้องเขาเพิ่งไปอาบน้ำมา
น้องชื่อเคอร์บี้
โอ้ยกินนมกินนม
<laughs> ใช่
ลิกกี้กินนม
ลิกกี้กินนม
น้องคุยอันนี้ได้ไหม
หรือว่าเราต้องฉันต้องโทรหาอีเดเหรอยังไงฉันต้องโทรหาเพื่อนไหม ให้สื่อสารภาษาปกยอเออเดี๋ยวเอาให้ไว้เดี๋ยวเอาให้ไว้เดี๋ยวให้เขา มีเท่าไหร่น่ะ
ค่าขนม
โอเคโอเค
มีอีกใบไหม
เราเอาให้เพื่อนแบงค์เอาให้คนละ300ไหมหรือว่าไงมีอีกไหม
ไปขึ้นไปได้ไหม
มันไม่ได้แตกมันไม่แตก
มาเดี๋ยวน้องเอามาเดี๋ยวน้องเอามาเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่ทั้งหมดต้อง900ใช่ไหมโอเคมีเท่าไหร่
เอามาแลกก่อน
เท่าไหร่
ไปแล้วขึ้นไป
เธอ sorry
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วเหรอ นี่ป้าจุ้ยเอา ตัวได้มั่ว
นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค เธอแล้วเธอจะอ๋อโอเค
ไป
ฉันก็บอกว่าเธอจะให้เขายังไงเธอมีแบงค์พันอ๋อไม่ใช่แบงค์พันอยู่ที่ฉัน
กระซิบที่ดังมากจ้ะ
ดีหมดเลย
นี่นี่นี่ปวดปั้น
อุ้ยตายแล้วแม่อันนี้ซื้อกระเช้าไม่ได้นะคะเราก็เลยจะให้น้องเป็นค่าขนมให้กับพี่ๆควานที่มาประสานงานให้กับเรา
ขึ้นไปยังไงก่อน อ้าย เอ้ยตัวเล็กไปไป
ในวันนี้ทั้ง3 ท่าน
กลัวลิกกี้ต้อนจังเลย
เอาล่ะ1 2 3
เรากลัวลิกกี้ต้อนจังเลยแป๊บนึง
เออจริงฉันก็ว่างั้นแหละ โอ้ยอันนั้นตัวเล็กที่เพิ่งเกิดใช่ไหม เธอช่วยมาดูลิกกี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ลิกกี้กินนมอยู่จ้ะ
โอเคลิกกี้กินนมอยู่
สวัสดี
อุ้ยตัวเล็กอันนี้เกิดนานหรือยังอ่ะเล็กกว่าเจอจุนนี่กะ
อ๋ออ๋อยห้ามจับน้องนะ
อุ้ยรวดนะรวดนะระวังนะรวดนะ
ห้ามจับน้องนะ
ห้ามจับเพราะนี้เราจับช้างมาเยอะแล้ว
แค่นี้ก็เต็มจอแล้ว
อุ้
เออน่ารัก
ยตายแล้ว
มีชื่อหรือยังคะ
อุ้ยอันนี้เกิดนานหรือยังคะเนี่ย
กัปตันต้องเบิกตัวล่ามแล้วเหรอ
ต้องให้เพื่อนช่วย เบิกตัวล่ามไหม
อะไรนะ เดือนปลาย
อ๋ออุ้ยอุ้ยอุ้ยดูสิดูสิ
เดือนกว่าอู้ตายแล้วน่ารักจังเลย
จริงๆรอดออกมาได้นะเนี่ย
ใช่เขาออกมาได้
ดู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 
แม่เห็นไหมตัวเล็กจะไม่มัดนะคะลิกกี้ก็ไม่มัด
อะไรครับวะอะไรคนมีตัวผู้หญิง
ตาโตมากเลย
เออ แงบแงบแงบขาแงบขา
ตาโตมาก ตาโตมาก ตัวเล็กมีชื่อหรือยังคะ
อ่าอันนี้แหละอันนี้แหละ
ใบบุญเหรออ้าวใบบุญ
ใบบุญเหรอ ดูตาสิ
ใบบุญใบบุญ
ด้วยค้างหรือเปล่าเนี่ย
ใบบุญจิ๋วหลิว
ค้างสัญญาณอ่อนเลย
ไม่เนี่ยค่ะนะ
ใบบุญ ใบบุญ อันนี้คือที่ปางที่เขาจะเปิดให้เที่ยวไม่ได้อยู่ตรงนี้ถูกไหมอันนี้เป็นแค่ที่เก็บช้างใช่ไหมคะ
อ๋อไปที่นู้นน้องเป็นล่ามให้เออดี
ล่าม เลิศมาก
น้อง
พี่ควานชื่ออะไรบ้างคะน้องแอปน้องชื่ออะไรคะ อะไรนะ ตื้อ
ตื้อ
ตื้อแล้วคนนี้
ตื้น
มันมีอะไรด้วย
พนาเกะ
อ่า
พูดได้ครั้งเดียวนะ
เป็นธนกิจก็มี
ธนกิจน้องชื่อธนกิจ
ธนกิจ
พนาเกะจริงๆแล้วแต่เราชื่อตั้งชื่อไทยให้ว่าธนกิจ
อืม ธนกิจโอ้โอ้โอ้ลูกโอ้
โอ้ยลูกชน
ย
ลูกชนเล็กเจ็บไหมลูก
เจ็บ โอ้ยทำตา
ตึงแบบงงอยู่เลยตึงมึนเลยนะคะ
ตึงมึนเลย
แม่ตอนนี้เราไม่ได้โฟกัสที่ลิกกี้เลยอะเรามาเจอน้องใบบุญแทน
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ว้ามาแล้วมาแล้วจ้า
ม้วนงงเลย
มาแล้วจ้าม้วนงวงมาเลยจ้า
พี่ชื่ออะไรเหรอ เออพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรอะใครอะ
เออเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
ใครอะ
เออมาหาผมสิ
อันนี้เป็น แทนทองหรือเปล่าแทนทองหรือเปล่า
เอ อ
เธอฉันเส
เออมาหาผมสิ
ฉันอยู่หลังพี่ควานก่อน <laughs> อย่านะเธอ
เออมาสิ
มาย่องเงียบๆเหมือนแทนทอง
ใช่ย่องเงียบๆมาเหมือนแทนทองเลยแล้วก็วิ่งใส่ต้มนะคะ
เออ เฉย ทำไมอ่ะ
เอ้ยมาทำไมอะ
เออผมอยากให้รู้จักเฉยๆอ่ะ
ลิกกี้สวัสดีครับล
เอูอพ่อ
ก พ่อ
พี่เขาชื่ออะไรอ่ะ เออ
แม่เขาถูกชะตากับเราอยู่นะเธอต้องเห็นตอนที่เขาไปตอนนี้เห็นตอนเขาเจอน้องแบงค์
เออ
ดูเหงื่อแตกดูเหงื่อแตก
ดูเหงื่อแตกตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ดูเท้าเหงื่อแตก
ตื่นเต้นแขกมา
เออ
แม่ก็ไม่เคาะ
ย่องมานะ
เฮ้ยคนเยอะ
งวงเลย
จ๊ะ
ย่องมาจ้า
ลิกกี้เลือกใคร
ลิกกี้เลือกใครคะ
ทุกคนหลบอยู่
ชอบคนไหนทุกคนหลบอยู่หลังพี่วานหลังกระต่ายหมดเลยแม่ตอนนี้ <laughs> ช
เหมือนแทนทองเลยอ่ะ
เตรียมวิ่ง
นีหลบอยู่หลังหมด
ใช่เหมือนแทนทองมาก
ย่องมาแบบ
ใช่ย่องมาแล้วจะพุ่งแทนทองอ่ะแทนทองจะชอบอย่างนี้นะแล้วนางจะพุ่งนะพอถึงระยะที่แบบว่าระยะประชิดคือตึ้งอย่างนี้เลยนะแทนทองอ่ะเธอ
เสียงเบามากเสียงเบา อืม อืม
ประกันชีวิตพร้อมใช้
ลิกกี้ห่วงน้องแหละ
ประกันชีวิตพร้อมใช้ใช่ไหมเพิ่มวงเงินให้เรียบร้อยนะคะเวลามาปางช้างนะคะทุกคน หรือจะวิ่งชนเฉพาะแบงค์แม่เห็นไหมเขาไม่เห็นวิ่งชนเลยแล้วเขาไม่สนใจพวกเราด้วยหรือเรามาตอนเย็นวะง่วงแล้วเหรอ
ไปให้รู้
โอ้น่ารัก
เล่นตัวนี้ต่อ
ใบบุญใบบุญ ใบบุญสวัสดีค่ะ
โอ้ยแล้วฉันก็แค้นอะไรวะเนี่ย
สวัสดีค่ะว้ายน่ารักจัง
ลิกกี้เสียงได้
เธอดูสิดูข้างหลังให้ต่ายด้วยนะไม่ใช่ไม่วิ่งมาใส่ต่ายต้มกล้องกระเด็นกระดอน
เออ
มันจะฮานะ
มันเงียบผิดปกติไงก็เลยเหลียวไปมองแบบอ้าวกำลังเดินมาพอดี
ใบบุญ แล้วพี่ตื้อเป็นควานไหมพี่ตื้อเป็นควานเหมือนกันอยู่ปางไหนคะ
ปางครับผมครับปาโบโดครับ
อ๋อ
ปางโบโดอยู่ข้างบน
ปังแรกเหรอคะที่เลี้ยวมาเมื่อกี้เหรอ
ไม่ใช่ครับอยู่แม่สะป้อ
อยู่แม่สปอก
อืมแม่สป๊อกอื ม เออย่องเงียบมาอุตส่าห์ย่องมาไม่หนุกเลย
ฉันบอกเลยว่าโครงหน้าของพี่ตื้อเนี่ยถ้าตัดผมและแต่งตัวดีๆพี่ตื้อนี่น่ารักเลย
หรือย่องนู่นต่อ
ใช่ใช่น่ารักน่ารัก
น่ารักเลยดูจมูกสิ
เออ บิชบ็อกอะ
บิช
บิชบ็อกอะ
ตัวหลังเดินตัวหลัง
เห็นบอก
เออ
น่าคอพอแน่
ลิกกี้นี่เป็นตัวผู้ใช่ไหม
ลิกกี้เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
อ๋อ
นี่นิสัยช้างเด็กผู้ชายใช่ไหมชอบย่อง
เออยอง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 
เออ
<laughs> แต่ตอนที่เจอแบงค์เขาไม่ย่องนะเธอ <laughs> ฉันดูคลิปแล้วฉันหัวเราะแหงมากนะคะ
ลิกกี้เดินกลับไปคิดก่อนใช่ไหมลูกจะจิ้มใครดีเออ
ลิกกี้ใส่มาเงียบๆค่ะแถมมีอาวุธจริงแม่ <laughs> ต้องระวังโน่นนะไปขุดดินเล่นข้างหลังแล้วทำตัวเนียนๆ
น่ารักจังลูก
ตัวเล็กนี่น่ารักมากนางอ้อนแน่ดูนางอ้อนแน่
กี่วันกี่วันเนี่ย
เดือนกว่า
อ๋อเดือนกว่า
เดือนกว่า
แก่กว่ารับอรุณ
เออนิดนึงแก่กว่ารับอรุณนิดนึง
นิดเดียว ตัวพอๆกันไหมรับอรุณอะกระตุ๋ย
ใช่
รับอรุณตัวเล็กกว่านี้
อุ้ย
รับอรุณตัวเล็กกว่านี้ ดมใหญ่เลยมันแซบใช่ไหมรองเท้าอ่ะลูก รองเท้ามันแซบ
น้องชื่อใบบุญต้องเฟี้ยวด้วยนะเออ
ใช่ใบบุญต้องเฟี้ยวนะตามสไตล์ตามชื่อลิกกี้ไปไหนลูกลิกกี้ย่องย่องย่อง
โถเอ้ยอ้อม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 
ไปไหนนะ อ้อมไปไหน
ไปไกลนะหนู
เออ
ขี้เห็นไหม
แม่แม่ไม่ลงไม่เรียก
แม่ก็ไม่เคาะงวงอะไร
แม่
เลยเหรอ
เลย
ก็ไม่เรียกแม่เขางงใดๆทั้งสิ้นเขารู้ว่าแถวนี้ปลอดภัยไงแล้วมันเงียบมันไม่ได้มีคนอื่นตอนนี้ที่เขาระแวงสุดน่าจะเป็นเรา แต่เขาก็ไม่ได้สนใจเราเลยนะเห็นไหม
อ่า
เออแต่ตอนแรกอะแม่ที่หนูขับรถมาจอดอะหนูบอกเลยนะ
ก็ใช่
หันมาทุกตัวกลางหู
เออ
ดำมาเยอะเหรอดำมาเยอะเหรอ
เออ就是เป็นดำไม่เยอะ
เอาไปติ๊กติ๊กไหม ไปติ๊กติ๊ก
ไปไหนนะลูกไปท่อง
ไปไหนอะลูก
นั่นแหละ ท่องป่า
นี่ หนูอยากเป็นดรัมเมเยอร์
ไปคุยกับแม่ซื้อด้านบน
ฉันจะโฟกัสใครดีเนี่ยใบบุญก็ถือไม้ดรัมเมเยอร์อยู่เนี่ย
เออ เออ
อาจจะแย่งซีนมัน
เออยังซีนผ่านกันแย่งซีนขอถือไม้ดำมาเยอะหน่อย
เออพากันแย่งซีนอะ
พี่ยังกินไม่ได้หรอกลูกพี่เล็กเกิน เดือนกว่า ก็คือเอามาเล่น
ลิกกี้หาหินแน่ๆน้องบอก
ดิกกี้ไปหาหินเหรอลูกเอาก้อนที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะหาได้ <laughs> แล้วก็ปา <laughs> อีป้าพวกนี้
จะรอดูจังหวะแม่เคาะงวงเรียกซะหน่อยจะเป็นยังไง
ดู เอออยากเห็นจังหวะแม่เขางวงเรียกไปไกลเกิน
แม่ไม่สนใจเลยอะ
แม่ไม่สนเลยว่ะเฮ้ย ปกติเขาไปไกลแค่ไหนคะลิกกี้อ่ะแม่เขาไม่เรียกหรอ
เขาออก
ไม่
อ๋อ
ถนนไหม
แน่ตีเหรอ
อ๋อไปขี้
อ๋อไปขี้เอ้า เด็กอนามัย
เอาไปขี้ไกลจัง
โอ้ไปขี้ไกลมากห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำ ไปเข้าห้องน้ำด้านบน
อาย
ใครมา
อ๋อ เมื่อกี้พี่คนนี้เขาก็ขี่ผ่านไปผ่านมาเขา
พี่ควานเหรอ เขาก็คงงงแหละอ๋ออีพวกนี้มันจะมาตรงนี้เหรอเออ ฉันจอดรออยู่นานมากนะคะ
ไม่ไปไหนนะไปไหนนะไปไหนนะ
โอ้ไปไหนนะไปไหนนะเล่นคนเดียวน่าสงสาร
ไปเล่นทราย เหมือนมีรอยสไลเดอร์ตัวเองนะน่ะ
เออจริง
แสดงว่าไปเล่นสไลเดอร์ตรงนั้น
ข้างบนมีน้ำด้วยไงเป็นแท้งอ่ะ
แต่ว่ามันไปเล่นสไลเดอร์ตรงนั้น
เขาก็จะไปอันนั้นเขาก็จะไปแค่ตรงนี้เหรอตัวใช่ไหมอ๋อแม่เขารู้เขาก็ไปแค่ตรงนี้แหละ แล้วลงทางไหนแล้วนะ น่าจะกลับลงทางเดิมหรือนางไปอ้อมลงทางนู้นเหรอ
อย่าบอกว่าสไลด์ตรงนี้นะ
ฮะถามจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะคือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถามจริง ถามจริง
ไปโชว์แม่ช่วยดู
เอาจริงเหรอ
ฮะฮะ
เออแม่
อุ้ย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 ไอ้ยะไอ้
ได้อยู่ได้อยู่
นี่นี่
ยะไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะเก่งเว้ยเฮ้ย
เออ
เธอมันเรียบอยู่นะเธอตรงนั้น
แม่ช่วยดู
เออ
เออ
เก่งมาก
เจ๋งเนี่ย โอ้ ชื่อเล็กกี้อ่ะมันเจ๋ง
เออมันเท่อะ
เออคนมันเท่โอ้โอ้
คนมันเท่อะแม่ ไอเราก็เท่ซะด้วยลิกกี้บอก
เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเข้าลง
เออ
เออลงมาหาแม่อู้นางไปอ้อนแม่แน่ดูดิ
ทางลัดเหรอ
ไม่อึแถวนี้หรอก
ใช่
ก็ไม่ฉกปก
เออแถวนี้ฉกปุก
แม่สอนมาดี
เออแม่สอนไปดีไปเข้าห้องน้ำข้างนอกนะลูกอย่ามาขี้ในห้องนะคะ <laughs> เดี๋ยวตรงในห้องนี่แม่ขี้เองนะคะเพราะแม่ไปไม่ได้
ลิกกี้นี่สุดจริง
มา
มาอีกแล้ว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 
แล้ว
ย่องมาละ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เออเร็ว
ไอ้ ละเกาเท้าเกาเท้า
พี่ควานก็ไปอยู่ด้วยนะเออ
เอออย่าไปกันหมดเลยเหรอคะไม่อยู่ด้วยกันเหรอคะอยู่ด้วยกันก่อนค่ะน้องอยู่ด้วยกันก่อนค่ะเพราะว่าถ้าดิกกี้มาเดี๋ยวมันจะฮานะคะเออ <laughs> อยู่ด้วยกันก่อนค่ะ
จะไปมาช้างข้างบนครับ
อ๋อ
อ๋อ พี่
เดี๋ยวกลับมาอีกไหมหรือว่า
ตื้อเลี้ยงช้างนานยัง
ประมาณ2 ปีครับ
2 ปีตีอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วตัวเองอะ
2 ป
8ครับ
18
18วัยขบเพาะ
น้องจะออกจากตรงนี้แล้วใช่ไหมหมายถึงว่าเดี๋ยว
จะ
เดี๋ยวน้องจะไปเก็บ
เราจะได้
แล้วกลับมาอีกไหม
ช้างน้องบอกแล้วเดี๋ยวจะมาอีกไหมหรือว่าไม่มาแล้ว
หมายถึงว่าน้อง
แล้วน้องอีกคน
ไม่ได้เปิดเหรอยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้ครับอ๋อ
อืมเดี๋ยวก่อน
น่าจะโกงกันอยู่ดูแล้ว
เออ
<laughs>
โอเคยังหอมปากหอมคอยัง
เอาไปให้คนเป็นคนๆไปเป็นคนๆไป
เออแม่ให้หอมปากหอมคอนะ
เออ
หอมคอแล้วนะ
พี่ตื้อ
หอมคอแล้วนะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ครับเดี๋ยวพี่จะให้สองคนนั้นด้วยไปเรียกเพื่อนมา นี่แล้วนี่มานี่ฮัลโหลฮัลโหลวัยรุ่นฮัลโหล
Hello hello
ฮัลโหลมานี่ฮัลโหลฮัลโหล
Hello my name
ใบบุญผู้หญิงหรือผู้ชายคะใบบุญเป็นผู้หญิงใช่ไหมกระตุ๋ยดูซิมีจิโมไหม
is หรือเปล่าวะดูจิโมะสิ
ดูจิโมหน่อยสิ
เด็กหญิงใบบุญ
เด็กหญิงใบบรื่น <laughs> กำลังเรียนรู้โลกกว้างว่าโลกใบนี้มีอะไรบ้างอะไรนะสงสัยทุกอย่างอุ้ยนั่นอะไรนะ
อีสแคนควันล่ะ
มีไฟครบเครบด้วยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไร
เออ
ตาโตไม่พอเลือก
เฮ้ย
ตาเหลือง
โปนออกมายังหมาปักนะ
ตาเหลือง แต่ฝนยังหมาปักแต่
อันนี้ต้องพูดเป็นภาษาต่างดาวหน่อย
ใช่
เพราะว่ายังคุยไม่รู้เรื่องไม่เป็นภาษา
ใช่ยังคุยไม่รู้เรื่องเป็นเด็กน้อยอยู่เพิ่งออกมาดูโลก
เพิ่งมาจากดาวช้าง
เฮ้ย
เธอเพิ่งมาจากดาวช้าง
จมจม โอ้ยขันนะ
ไม่เรียกแล้วเพื่อนอ่ะ
เออ
เขาบอกว่ากูไปละกูเรียกมึงแล้วมึงไม่มานะคะ <laughs> งวงน้อยมากเลย อยากจะจับงวง
เออ
ป้าไปเล่นกับช้างมาเยอะแล้วลูกวันนี้ป้าจับไม่ได้แล้ววันเนี้ย
เออใช่ปะใช่ปะใช่ปะ
ไม่ใช่โหยเห็นไฟอ่ะฉีๆอ่ะไอ้ใหญ่อ่ะ
ฮ่า ฮ่าชี ชีชี
โอ้โหไอ้ใหญ่อ่ะ
เอ้ย
ทรงเหมือนบาลันเลยค่ะจริง
โอ้
หมายถึงนิกกี้นะ
บาลันตอนเด็กๆแล้วก็ไม่เนี่ยแหละแล้วก็ตาเหลือกเหมือน มาแล้วมาแล้วดิอะไรนะเคอร์บี้
เออ
เคอร์บี้มาแล้ว
ใช่
เคอร์บี้มาอยู่กับเราก่อนเราเสียวลิกกี้อยู่ตอนนี้
แม่แปะ QR ค่าเสี่ยงภัยเร็ว
<laughs> ฉันเหี่ยวและฉันแห่เพราะฉันกลัวฉันฝังใจกับภาพที่แบงค์โดนลิกกี้วิ่งไล่มากฉันก็เลยแห่ลิกกี้อยู่พักหนึ่งแต่ตอนนี้รู้สึกว่าลิกกี้ไม่โฟกัสพวกเราเลยแม่
อาจจะอยู่ด้วยกันหลายคน
กิจมานี่เร็ว
เออ ภารกิจหรือเปล่า
เออธนกิจมา
น้องเอฟน้องเอฟจะไปยังน้องเอฟ
น้องแอฟ
โทรศัพท์อยู่
มานี่มานี่
เนี่ย
มานี่มานี่
น้อง
ขอบคุณนะคะขอบคุณ